สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คลิปไม่มีเสียงมีแต่ภาพ ยืนยันชัดแล้ว คลิปหน้ารถหลักฐานใหม่แม่แตงโม ไม่มีเสียง มีแต่ภาพ ทนายเดชาออกมาโพสต์คลิป วิเคราะห์ชัดถึงคดีแตงโมล่าสุดกับหลักฐานใหม่ ที่แม่เอามายื่น สรุปเป็นคลิปที่มีแต่ภาพไม่มีเสียง ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ระบุถึงคดีแตงโมล่าสุดว่า ขอพูดถึงคดีแตงโมแบบย่อๆ 1. ทำไมปอโรเบิร์ตถึงรับสารภาพ ตอบ ง่ายๆ เท่าที่ผมทราบมา เพราะสองคนนี้ประมาทจริงๆ ขับเรือแล้วไม่ระมัดระวัง จนแตงโมตกน้ำตาย ก็สำนึกผิดและเยียวยาค่าเสียหาย ซึ่งการต่อสู้คดีมีความเสี่ยง เขาจึงเลือกทางที่ไม่มีความเสี่ยง และสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำชดใช้ค่าเสียหาย จบ 2. มีผลดีอะไรกับจำเลยที่เหลือ แน่นอนว่ามีผลดี เพราะคุณแซนกับพวกจะมีผลดี แนวทางการต่อสู้คดีก็จะเปลี่ยน ก็จะบอกว่าคนที่ทำผิดคือปอโรเบิร์ตเขาเป็นเพียงผู้โดยสาร โอกาสรอดก็มีเยอะ แต่ถึงอย่างไรก็อยู่ที่การนำสืบของอัยการว่าสืบได้หรือไม่ว่าแซนประมาท ประเด็นต่อไปเกี่ยวกับหลักฐานใหม่ว่ามีจริงไหม คลิปกู้หน้ารถนั้น สมัยที่ผมเป็นทนาย ผมเคยพูดไปแล้วว่า คลิปกล้องหน้ารถมีแต่ภาพไม่มีเสียง ส่งตำรวจพิสูจน์แล้วไม่มีสาระอะไรเลยทำไมคุณแม่เพิ่งส่งคลิป กู้คลิปใหม่ อันนี้ต้องไปถามคุณแม่ คลิปใหม่จะสามารถดำเนินคดีฆาตกรรมได้ไหม ไม่ได้ครับ คลิปกรีดขาเป็นเรื่องโกหก หยุดโกหกได้แล้ว พร้อมมีรายงานล่าสุดออกมาว่าผกก.สภ.เมืองนนท์ยืนยันคลิปรถแตงโมนิดาที่แม่ยื่นไม่ใช่หลักฐานใหม่ ตรวจแล้วไม่มีเสียงมีแต่ภาพ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ